ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมาพาทำน้ำยาเร่งรากนะครับโดยวิธีง่ายๆ ส่วนผสมกับบ่มีหยังหลายครับก็มี นี่ก็คือ น้ำดื่มชูกำลังนะยี่ห้อหยังก็ได้ แล้วผงชูรสครับอันนี้ก็ยี่ห้อหยังก็ได้แล้วก็กะปินะครับ เดี๋ยวสิทำการผสม นี่ก็เอา น้ำดื่มชูกำลังครับเทใส่เลยเบิดขวดหนึ่งนี่แหละ ขวดหนึ่ง ผงชูรสเนาะ ผงชูรส ช้อนหนึ่งครับ ตามด้วย กะปิ ครับ กะปิกับ ช้อนหนึ่งคือกัน คนให้เข้ากันครับละลาย ครับเมื่อเรา คนส่วนผสม ให้เข้ากันแล้วก็ถือว่าเสร็จนะครับนำไปใช้ได้วิธีใช้ก็ เอากิ่งพันธุ์ที่เราสิมาขยายให้ มาแช่ไว้ครับประมาณห้านาทีหรือเราสิเอาไปเจือจางน้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วเก็บ ไว้ใช้ ในเวลาต่อไปก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว ก็เฮ็ดง่ายๆครับ น้ำยาเร่งรากทำเองเนาะ ครับเมื่อเราผสมเสร็จแล้วแล้วเราใช้บ่เบิดเราก็สามารถเก็บไว้ใช้เวลาต่อไปนะครับ ครับนี่คือก็เป็นการ เฮ็ดน้ำยาเร่งราก ใช้เองครับเป็นวิธีง่ายๆสำหรับผู้ใด ต้องการทำน้ำยาเร่งรากโดยที่เราบ่ต้องไปซื้อเขา เราก็สามารถเฮ็ดเองใช้เองได้ครับ ประหยัดเนาะ คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ